แล้วก็
หืม
ตำหอยดอก
สามสามสี่
สามตำ
ตำป้ากุ้งสด
ก็ตำป่ากุ้งสดไง
เอาแล้วตำทะเลกุ้งสดอ่ะ
เออ ไปแล้วอะ
สั่งเป็นสี่แล้วนะน่ะ
เหรอขอสาม
เอาตำอะไรตำป่าหรือตำทะเล
ตำป่าทะเล
เออตั้ม
ป่าทะเล เออ ป่าทะเลกุ้งสดเอ
เออ
เออ
แม
แล้วก็
่น
อ
ตำหอย แล้วก็ตำถั่วสด
เออ
ตำหอยหรือตำหอยดอง
สามอย่าง
หอยดอง
เออ
เว้ย
ตำหอยดองป่าทะเลกุ้งสด
นี่เอาหมูนี่
นี่ขนมหวาน นี่
นี่นี่หมูหมูนี่
ไหน
นี่เนี่ยหมูนี่
บเอาไปซื้อนู่นไม่อร่อยมันเหนียวซื้อขนมหวานให้แก้เผ็ดนี่เอาปะ
อืม อ่าไม่ต้องซื้อเยอะเอาพอดีกิน
เออ
เหลือเหลือ
อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ
อ่า
แล้วไข่ก็สวย
ไข่ไข่ไอ้บ่ไข่อ่ะโอ้กว้างบักหลายเลยนี่
พากันลงมาไหนตะพุ่นบอก
แม่นสิไปสวน
ในสวน
โอ
ตำถั่ว้เผ็ดพอดี
ตำถั่วเผ็ดพอดี
เอาไข่ห้าลูกพี่เพชรบอก
ไข่ฟรีซก็มี
ฮะแซ่บ
อืมโอ้โหพิเศษผงชูรส
ฮะ
เอาไง ใส่ปกตินะเนี่ยถ้าพิเศษจะใส่ให้อีก
เอา
พิเศษอะไรนะเบียร์
เอาเอาพอดีแหละ
ฮะ พิเศษอะไร
พิเศษผงชูรส
พิเศษผงชูรส
อืม
เดี๋ยวก็สากลอยพิเศษผงชูรส
เอา
ได้ใส่ใส่ให้ได้เยอะแยะ
อืม
เออ
อืม
เนาะ
อืม
เมนเวลา
อืม
อืมครับ
ตำถั่วยั่วยั่วชิมบ่เบียร์
ไม่ไม่
ชิมบ่
เพราะว่าฝีมือพี่แกอร่อยอยู่แล้วเคยเคยซื้อมาอยู่
ได้
ถ้าพิเศษพ่อค้าละคิดหนักอยู่
เว้ย
พิเศษผงชูรส
โทรศัพท์เครื่องนี้พัง
อ้าว
อืมมะนาวน้ำลายนั่นเลยใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้ว
น้ำตาอะไรนะ
น้ำตาลปี๊บอ้าวปลาแดกมีสองแบบว่าไง
ครับผม
อันนี้อันนี้มันยังแบบแบบเลยครับ
อันนี้สุก
โอ้อันนี้ดิบ
ครับผม
โอ
เอาแบบไหนสุกหรือดิบผสม
้ แบบแบบได้แซ่บอ้ายจัดเลยก็ได้เอาตามสูตรร้านเลยอืมโอ้เพิ่นผสม
อะไร
ผสม มาจากอสองรส
อ๋อ อ๋อ
ทำไมต้องผสม
เอ้า
กะ
สองรสไง
สองรสไง
สองรส
มันจะแซ่บไง
อืมตำถั่วยั่ว
อืม
ถ้าออกถ้าดิบอย่างเดียว มันจะลุกทุ่งเกินไป
อืม
แต่ถ้าสุกอย่างเดียวมันจะในเมืองเกินไป
อืม
ออกลูกครึ่ง
อา ใส่ผงชูรสแล้วบ่น่ะ
ใส่แล้วครับ
โอเค
ใส่อีก
สบายใจหน่อย
ใส่อีกก็ได้
แล้วทำไมเครื่องนี้มันเป็นอะไรของมัน
อย่าลืมตอนปลาแดก ฮ้วย
โอ้โหไม่มีตอนใน
มื้อนี้ตอน
ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง ไม่ลูกไม่ลูกทุ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้ลูก อา มื้อนี้ตอน ตอนปลาแดกหมดครับ ขาดตลาด น้ำท่วมนะครับ ปลาหนีออกอันนั้นเบิด อืม หมูตำถั่วยั่ว ๆ อ้ายมีถ้วยโฟมนำบ่
มีเลย
บ่มีบ่
ผมไปซื้อร้านทุกอย่างยี่สิบอะ
อืม
เออ เออ แม่น
ไม่ต้องถามนะแวะทำไมร้านทุกอย่างนี่
อืม อ้ายยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ คืออยากคักเอาแน่แท้วะ นะครับ อืม ผ่านไปแล้ว 1 ตำ ตอนนี้ไปแล้วตำถั่ว ต่อไปอ้ายตำ ถ หยังครับนี่ ตำ
สั่งสามอย่างเนี้ย
ตำ ตำ ตำหอย
ตำป่าทะเล
ตำหอยดองเออตำหอยดองบางนี้
อืม
ตำหอยดอง ใส่หมูยอ
ไม่มีหมูยอ
นี่ยัง
ก็ไม่มีอะไรก็มีแต่หอยดองตำมะละกอใส่หอยดองนี่แหละ
อืม ตำหอยดองเนาะ
โอเค ตำหอยดองบ่
เอาเผ็ด
อืม
ต้องเผ็ดมาก ค่อยกิน
อืม โอเค ใส่ 3 หน่วยพอ
อืม
นี่ อื้อ อื้อ
บ่เน้นผงชูรส
อืม
อ้าว
เดี๋ยวมันจะไม่แซ่บใช่ไหม
โอ
ไม่
้
ก็บอกช้าไป ก็เมื่อกี้ว่าคุณชูรสเยอะๆเนาะก็เลยออก
ใช่
โอ้ย
กลาง
อืม แซ่บอยู่นี่แหละ ของแท้ ของแท้
ๆตำหอยดองก็ใส่แต่หอยดองก็ตำมะฮุ่งนี่แหล้ว
อา พี่นัทพนมมือเร็ว พนมมือ
นะโมตัสสะภะคะวะ
มะเขือเทศ มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ใช่ นิดหน่อยก็เอาครับ
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
ใช่ 5 บาท 10 บาทก็เอา ชอบความรักความสามัคคีของแก๊งนี้ ขอบคุณมากครับ เอา เอาตังค์นี่ จกเอานี่กระเป๋านี่เอา
ก็เอา เอาไปเถอะ เอาไปเติมตังค์
โอ๊ย เว้าไปแต่ข้อยมีเงินหลาย
โอ้เดี๋ยวก็ไปแคะตังค์ได้
เออ
มีหมูตัวเท่านี้
เหรอ เออ เอา
แต่เงินในหมูอยู่แค่นี้
อันนี้พี่นัทเลี้ยงนะครับ ข้าวเช้า อ่า พี่นัทเลี้ยงข้าวเช้า เอาเงินเดือนนี่เอา นี่เอาออกช่วยกันเอา
บอ
เอา ขอบคุณครับ โอ๊ย เราสิ นั่น โอ้โฮ ตอนนี้ใส่ไปแล้วนะครับผม บักหุ่ง
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งโทรศัพท์เรียกนี้ก่อน
ว่าไง
โทรศัพท์ใหม่
โอ้ เบิดแล้วเลยบ่ครับน่ะ
บ่เลย
โอ้ นึกว่าคือสิให้หลายคักแท้
ยังวะอยู่นับเป็นผู้สาวว่าวันนี้
<laughs> มื้อหน้าแต่ง แต่ง จ้างผู้สาวมาซื้อก่อนนะมื้อหน้า
เออคืออยู่
หอยดอง
หอยดองล้วนๆเออ
หอยหอยดองก็แพงอยู่เดะมื้อนี้ นี่ ใส่หอยดองลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่ถั่วงอกไปนำ อืม โอ้โฮ เรียบร้อย อันนี้แบบไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะครับ
ตำหอยดอง
หอยดอง
แบบไม่เผ็ดพี่
ครับ
มันไม่มีลีลามั่งเลยเหรอการตำส้มตำเนี่ยฮะอยากเห็นลีลาเนี่ยฮะ
อ้าว คนละแบบกัน
ให้หนูได้สักคลิปหนึ่งได้ไหม
อะไรนะ โอ้ย แล้ว
โอ้ยนอเป็นยังละนอ
คนเยอะแยะเนาะ
มันต้องอายพี่ร้านเราต้องมีของดีของเด็ด
อา
อืม
มัน
โอ้ มีลีลาบ่อ้าย มีบ่
มีปะ
มีอยู่
โอ
อ้าว
้
อ่ะ
รอดูครกต่อไปเอ้า
อ้าวมีลีลาจริงบ่
มีลีลาจริง
ต้องเบิ่งหน้าตาคนซื้อของ
โอ้
เออ
ยผมหน้าตาค่อยก่อน เร็ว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 ค่อยอยากดูลีลาครก
ว่า
อ้าว
สุดท้ายเนี่ยนะเอา
อ้าว ครกสุดท้ายที่ ครกที่ 3 นะครับ
เอาครกที่สามครกสุดท้าย
ไม่ อยากดูลีลาต้องดูหน้าตาคนซื้อก่อน
มา อา
อ๋อหนูสวยหนูน่ารักเอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ ลีลาไปตามหน้าตาคนซื้อ
อ๋อเหรออ่ะเดี๋ยว
ครับ
เนี่ย เราสองคนต้องดูหน้าตากันว่าเราเขาสมควรจะมีลีลาให้เราไหม
โอเค นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าแกจะมีลีลายังไงครับ ดูครับทุกคน
เอาเอาเร็วเร็ว
มัน เอาตำอะไรนะ
เร็ว
อัน อันนี้ตำ
ฮะ
อ่าปลา
เผ็ด
ปลาทะเล
ปลาทะเล
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดไหม
นี่เป็ด
อันนี้เผ็ดเออ
อืม
เผ็ด
อันนี้ซารีน่าหนูนาชิม
เหรอ
อ
เออื
ม
คนนี้เคยมาซื้อ เออ พอแล้ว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 เดี๋ยวมันว่า
เอาก็ว่าเผ็ดแต่เนาะ
อืม นี่
พอแล้วเผ็ดแค่นั้นแหละเอาลีลา เราจะลุ้นลีลา เอาอย่าทำ
ลีลาไม่ค่อยมี
มีเหอะลูกทั้งสองแล้วเอ้ยลูกหนึ่งหรือลูกสองอืมพริกพริกครับพริกแดงแดงด้วยด้วย
อ๋อ โอ้โฮ ตอนนี้ลีลา โอ้โฮ สุดยอดมากครับ พริกกระเด็นเลยนะครับตอนนี้
กระเด็น
โอ้โฮ เกี่ยวข่าวตาข่อย
เบียร์
หึ
เราซื้อส้มตำหรือเราเชียร์มวย
เอาเราก็ต้องพากไงพากให้เพื่อดีลาแบบสุดยอดไง
เอาเอาไหนฟากหน่อยพี่อ่ะ
โอ้โห ตอนนี้มือซ้ายครับ มือซ้าย โอ้โหตำไปครับ มือขวา กระตุกพริกออกมา โอ้โห
เออ
ตอนนี้จะละเอียดแล้ว จะละเอียดแล้วครับผม โอ้โห ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห เสร็จแล้วนะครับ
รู้ไม่ได้เนาะ
เอาต่อด้วยอะไรครับ
ต่อด้วยมะเขือเทศครับผมนะฮะมะเขือเทศ
ไอ้พนมมือ
โอ้อ้าว
พนมมือ
มมมีมือขนม
เอามะเขือเทศ
ตอนนี้ใส่หมักนาว
อ่ะ
หมักนาวครับบีบมาแล้ว โอ้โห ดูการบีบนี่นะครับ ต้องมีมิติในการบีบนะครับ นี่ต้องมีมีดรองด้วยนะครับ
อืมอืม
เพื่อ
อืม
อ๋อน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลอะไร
หืม
ใส่น้ำตาลอะไรแม่นมาแม่นโอ้ยปลาร้า
น้ำตาลปี๊บ ปี๊บ โอ้น้ำลาย
หอมจริงๆน้ำลายแตกหอมหอม
น้ำลายแตกเลย อือหือ
อืมนี่โอ้โหอันนี้สุก อันนี้ดิบโอ้แต่หอม
ว้าว
เดี๋ยววันหลังเราจะมาล้วงสูตรปลาร้าโอ้โหเนี่ย
โอ้ย
ทะลุกาทะลุครก
อือหือ
ทำลงสู่ปลาร้ามันยืนถ่ายอย่างนี้ไม่ได้
ฮะ
อืม
มันต้องเข้าไปล้วงข้างใน
เหรอ
เออ ใช่
เอาไปล้วงข้างในด้วยป่ะโอ้ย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 ขายได้อยู่
ใช่
อาสูตรเฉพาะตัวเด้พี่
เออ สูตรเฉพาะตัว
เออเฉพาะตัว
อืม
โอ้ยเดี๋ยววันหลังเนาะเราไม่เอากล้องมาเนาะเรามาถามสูตรปลาร้า
อืม
โอ้โฮ
หอมได้แล้วแม่หอมจริงๆอืมอืม
นะครับดู
อืมต้องทำน้ำอย่างนี้เลยนะต้องบี้ต้องขยี้เบียร์ขยี้
ๆว้าวว้าว ขยี้แบบ ข ขยี้อันมะเขือเทศให้มันอันนั้นไหม
อืม
อ่ายิ้ม
เอาชิมชิม
อ๋อ
ผมไม่ต้องชิมแซ่บแล้วบอก
อืม
ลองฮือนะ
อันนี้ตำป่า แล้วก็ใส่
ผัก
ดอง
ผักกาดดอง
ดอง
ตามด้วยบักหุ่ง
มะฮุ่ง
กุ้งขนมจีน
ข้าวปุ้น
เอ้ยขนมจีนเนี่ยขนมจีนเนี่ยพอจะถึงอืดเอออืม
อ๋อแม่น
ข้าวปุ้นเนี่ยข้าวปุ้นเนี่ย
โอ้ สิบ่เค็มบ่เนาะ เรากะบ่ใส่ข้าวปุ้นนำเด้อหั้น
บอบอเอาข้าวปุ้นยี่สิบบาทหนูนา
ครับผม
หนูนาชอบกินข้าวปุ้น
เหรอ
นั่นนาชอบกินข้าวปุ้น
อ๋อ รู้ใจน้องสาวจังเลยนะเนี่ย
เหรอรู้ใจหมดเลยอ้วนเตี้ยสั้นเออ
อืม โว้ว
นี่
ใส่มาแล้วครับผม นี่คือชุด
นี่ยังเลย
ชุดป่า ชุดป่า
ชุดป่า
ใช่
อันนี้เอากุ้งเนี่ยกุ้งสุก
เอา
สุก
กุ้งอะไร กุ้งสุกหรือดิบ
สุกสุกเอาเครื่องสุก
สุก โอ้ มีให้เลือกพร้อม มีกุ้งสุก กุ้งดิบพร้อม
โอ้ก็มีแล้วเนาะ
นี
นี่
แน่ใส่ลงไปเครื่องสุกนี่
นี่ ว้าว
เสร็จแล้ว
อื้อฮือ
อร่อย
ชิมไหม
อร่อยเลย
นะน่ากินมาก
บ่ ชิมไหม ชิมชิมไหม
ว่าชิม
ชิมมาได้ดอก
โอ้ยน้ำลายแตกแล้วหิวแล้วดิ
เผ็ดนะเนี่ย
อื้อฮือ
เผ็ดอยู่บอก
พ่อค้าชิมน้ำดูสิยังเผ็ดเลย
บอก
อะฮะ โอ้
ไหนจังได้.
ใส่พริกไปอีกโอ้
เอาก็บอกเผ็ดๆอะเนาะเอา
ยเนาะ
กูกลัวลูกค้าไม่เผ็ด
เออ โอ้ย
เอาพี่สั่งอะสั่งเผ็ดๆเนาะ
อืม
เออแล้วก็แบบบ่เผ็ดเนาะ
บอ
กลัวไม่เผ็ด
อืม
เออถ้าเผ็ดเดียวก็พอแล้วเนี่ย
อืม แม่นโอ้โฮสีสันจี๊ดจ๊าด
โอ้ย อ๋อสีสันจี๊ดจ๊าดเขามีแซ่บ
อื้อฮื
ไป
อ
ยั่วเด้อยั่วเด้อ
น้ำลายแตกเลย
มาเด้อน้ำลายแตกน้ำลายแตก
โอ้โฮ
ขอลีลานี่ยังไม่มีลีลาเลยจะแปดนาทีแล้ว
แล้วแล้ววันหลังเราเราเราขอตำเองแล้วก็ใช้ลีลาเราเลย
นะ
เออ
บอกฮะใช้ลีลาเลยบอกอ้าวเบียร์ยก
ใช่ ยังไม่ได้กล้องสั่น
ยก ฮะกล้องสั่น
เดี๋ยววันหลังวันหลังวันหลัง
หันหลังก่อนหันหลังก่อน
วันหลังไม่มีมีแต่วันหน้า
เนี่ยวันหน้าเออเออเออแม่นพวกเรา
เออแมน อืมแมนความเราอ่า
ปอย
เนี่ยต้องปิดครบตอน
นี่ แล้วสามอย่าง
เสร็จแล้ว ถามยำ
นะครับโอเคนี่ก็ได้แล้วนะทุกคนนะฮะ
อันนี้ของผู้ชายตำถั่ว
แยกไหม
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
หรือว่าใส่ไปเลย
ก็ขอบคุณนะให้การรับชมครับสวัสดีครับ
ใส่รวมหมดตำถั่วตำหอยตำ.